ผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณ นี่เป็นผ้ายันต์ของหลวงพ่อถัง หลวงพ่อถัง อยู่จังหวัดกำแพงเพชร บ้านพ่อปู่สาธุ ออกปี58ผ้ายันต์ พระศิวลีมหาลาภ อันนี้เป็นผ้ายันต์ของ อาสาสมัครประชาสงเคราะห์ อยู่ท่าทราย ด้านนี้เป็น มหายันต์ยอดพระกันไตรปิฎก อีกด้านหนึ่งเป็น รูปนี้ ผ้ายันต์ พระครู ไกรสรวรคุณ อยู่จังหวัดราชบุรี นี่รูปผ้ายันต์ พ่อแก่ ผืนนี้ หลวงพ่อบุญส่ง แก้วแหวนเงินทองอันนี้แก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ พระศิวลี นางกวักอยู่ในผ้ายันผืนเดียวกัน อันนี้ เป็นผ้ายัน ไหล่หลวงพ่อมีหลวงพ่อโตหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อสด หลวงพ่อมั่นหลวงพ่อคง นี่เป็น ออกอยุธยาผ้าผืนนี้ เป็นสาม เป็นลูกธง บ้านพ่อปู่สาธุ อันนี้ซ้ำกับผืนเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็เป็นผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณ ชูชกพารวย คาถามีคาถาหัวใจชูชกด้วย ผ้ายันต์ผืนนี้ ต่อไปเป็นผ้ายันต์ มหามงคลสำเร็จรวย สิทธัตถะ นี่ เป็น รูป สิทธัตถะ นี่ผ้ายันต์ออกที่ วัดคลองขวาง วัดคลองขวางผืนนี้ ผ้ายันต์นางกวัก แม่นางกวักเรียกโชคลาภเงินทอง นี่ก็เป็นพระศิวลีอีกผืนหนึ่ง อันนี้ยันลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ายันเกราะเพชร เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อันนี้ผ้ายันต์นางกวัก ผ้ายันต์หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสร อยู่จังหวัดสมุทรสาคร นี่เป็นผ้ายันต์ เขาเรียกผ้ายันต์ สีเวงกาเตสวนมันตระ สีเวงกาเตสวนมันตระ อันนี้ผืนสุดท้ายเป็น เรียกว่า ยันพระคาถาชินบัญชร สมเด็จพุทธาจารย์โต ยันเป็นพระคาถาทั้งหมดมาอยู่ในนี้ ใช้อักษรขอม